ภาวะตัวบวมคือภาวะที่ร่างกายมีการกักเก็บน้ำภายในร่างกายมากเกินไป แม้ว่าจะเป็นภาวะที่เกิดชั่วคราว แต่ก็มีภาวะตัวบวมที่เป็นข้อควรระวัง ที่อาจจะเป็นที่มาของความบกพร่องของโรคต่างๆภายในร่างกาย การรับประทานอาหารในบางกลุ่มก็ทำให้เพิ่มปัจจัยทำให้เกิดภาวะตัวบวมภายในร่างกายได้ค่ะ สำหรับอาหารกลุ่มแรกคืออาหารที่มีโซเดียมสูง เพราะว่าภายในร่างกายจะมีการรักษาสมดุลน้ำและโซเดียมภายในร่างกาย การที่เราได้รับโซเดียมจากการกินมากเกินไป ร่างกายจะมีการดึงน้ำเพื่อรักษาสมดุลโซเดียมทำให้เกิดภาวะตัวบวมเกิดขึ้น ซึ่งอาหารกลุ่มที่มีโซเดียมสูง ในกลุ่มแรกก็คือ อาหารที่มีรสชาติเค็ม กลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นอาหารที่ไม่ได้มีรสชาติเค็ม แต่มีโซเดียมแฝง อย่างเช่น กลุ่มอาหารที่ใช้ผงฟูในการปรุงประกอบ อย่างเช่น พวกซาลาเปา เค้ก และก็ขนมปังก็จะมีคำแนะนำว่าไม่ควรรับประทานเกิน 2,000 มิลลิกรัมโซเดียมต่อวัน ซึ่งถ้ามองในรูปแบบของอาหารเท่าไหร่ว่าจะมีปริมาณ 2,000 มิลลิกรัม อย่างเช่นส้มตำ1จานก็จะมีปริมาณโซเดียม 2,000 มิลลิกรัม หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1 ห่อก็จะมีปริมาณโซเดียมถึง 1,500 มิลลิกรัม หรือว่าพวกน้ำผัดน้ำแกงต่างๆ 1 ช้อนโต๊ะก็จะมีปริมาณโซเดียมถึง 400 มิลลิกรัม สำหรับอาหารกลุ่มที่ 2 ก็คืออาหารที่เป็นกลุ่มพวกแป้งของหวานและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเพราะว่าการที่รับแป้งน้ำตาลมากเกินไป ร่างกายจะเก็บสะสมในรูปของไกลโคเจนเขาเรียกว่าพลังงานสำรองภายในร่างกาย 1 กรัมของไกลโคเจนจะมีองค์ประกอบของน้ำเข้าไปด้วยประมาณ 3-4 กรัม และอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของน้ำตาล น้ำตาลจะมีผลทำให้เกิดการหลั่งของอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาล การทำงานของมันเนี่ยถ้าเกิดหลั่งมากเกินไป ก็ทำให้มีการดึงในพวกของโซเดียม แล้วก็น้ำที่ท่อไตกลับมาเข้าสู่ร่างกายทำให้เกิดการกักเก็บน้ำภายในร่างกายที่มากเกินทำให้เกิดภาวะตัวบวมเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นในการรับประทานอาหารใน 1 มื้อ เราจะต้องออกแบบและแลกเปลี่ยนเพื่อไม่ให้เกิน 3 โควต้าต่อ 1 มื้อค่ะ ซึ่ง 1 โควต้าของข้าวแป้งคือ 1 ทัพพี ขนม 1 ถ้วยจะได้ 2 โควต้า แล้วก็ในตัวของเครื่องดื่ม 1 แก้วจะได้ 3 โควต้าค่ะสำหรับกลุ่มสุดท้ายที่ทำให้เกิดภาวะตัวบวมได้ ก็คือในกลุ่มของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ เป็นเหล้า หรือเป็นไวน์ เพราะว่าแอลกอฮอล์จะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ การที่ร่างกายสูญเสียน้ำที่มากเกินไปทำให้ร่างกายมีการตอบสนองโดยการกักเก็บน้ำภายในร่างกาย ก็ทำให้เกิดภาวะตัวบวมได้ค่ะ โดยเฉพาะแอลกอฮอล์ในกลุ่มเบียร์ ซึ่งเบียร์จะมีทั้งตัวแอลกอฮอล์และมีตัวของน้ำตาล ซึ่งตรงนี้จะมี 2 ปัจจัยที่ทำให้เกิดการกักเก็บน้ำภายในร่างกายมากเกินไป จะสังเกตว่าคนที่ดื่มเบียร์ในปริมาณมาก จะมีอาการตัวบวมเกิดขึ้นค่อนข้างมากเลยค่ะสำหรับภาวะตัวบวมที่เป็นข้อควรระวังที่อาจจะเป็นที่มาของความบกพร่องของโรคต่างๆภายในร่างกาย มีอาการร่วมกับภาวะตัวบวมก็คือ มีอาการหายใจลำบาก เหนื่อยง่าย นอนราบไม่ได้ เบื่ออาหาร ถ้ามีสัญญาณ 3 อย่างนี้นอกจากภาวะตัวบวม ควรจะไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยว่าอาจจะมีสาเหตุจากความบกพร่องของโรคต่างๆภายในร่างกายได้ค่ะ